หากคุณกำลังต้องการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ฟังทางนี้ วันนี้ผมเมนเทอร์นัสโก้มือโปรเรื่องสุขภัณฑ์มีวิธีการติดตั้งง่ายๆด้วยตัวคุณเองมาฝากกันครับเรามาเรียนรู้และสวมบทบาทเป็นช่างไปพร้อมๆกันเลยรับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง ไขควง สอง ซิลิโคนสำหรับติดตั้งสุขภัณฑ์ สาม ปืนยิงซิลิโคน สี่ คัตเตอร์ ห้า ถุงมือยาง หก น้ำยาล้างจานหรือน้ำยาเช็ดกระจก เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง วัดระยะติดตั้งจากกำแพงถึงเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวท่อซึ่งระยะมาตรฐานจะอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เซน หากกรณีที่ระยะไม่ถึงให้ทำการสไลด์ท่อให้ระยะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่กลางท่อพอดี ขั้นตอนที่สอง นำชักโครกที่ประกอบเรียบร้อยแล้วไปวางให้ได้ตำแหน่งพอดีกับท่อ ขั้นตอนที่สาม ใช้ดินสอหรือปากกาเคมีวาดรอบๆฐานชักโครก ขั้นตอนที่สี่ ตะแคงชักโครกขึ้นด้านหนึ่ง โดยใช้ของรองให้สูงพอประมาณ โดยในคลิปนี้เราจะใช้ไขควงในการรอง ขั้นตอนที่ห้า ยิงซิลิโคนตามเส้นที่วาดไว้ ทำทีละด้าน หากชักโครกรุ่นที่มีรูสำหรับยึดน็อต ให้ใช้ซิลิโคนยิงอุดให้เต็มรู หากไม่เต็มรูหรือไม่ได้ยิง จะส่งผลกระทบในเรื่องกลิ่น ขั้นตอนที่หก ทำอีกด้านจนครบฐาน จากนั้นวางชักโครกลงตามตำแหน่งเดิม ขั้นตอนที่เจ็ด ตกแต่งให้สวยงาม ใช้น้ำยาล้างจานหรือน้ำยาเช็ดกระจกช่วย โดยปาดซิลิโคนที่เกินออก แนะนำให้ใส่ถุงมือยางนะครับ ขั้นตอนที่แปด ต่อสายน้ำดีเข้ากับวาล์วที่ออกจากผนัง ขั้นตอนที่เก้า ปล่อยให้ซิลิโคนแห้ง โดยใช้ระยะเวลา สี่ถึงหก ชั่วโมง หลังจากนั้นจึงจะใช้งานได้ตามปกติครับ
และนี่ก็คือ เก้า ขั้นตอนการติดตั้งสุขภัณฑ์แบบง่ายๆโดยไม่ต้องจ้างช่าง ถ้าทำตามขั้นตอนไหนไม่ทัน ให้กดปุ่มหยุดและแคปหน้าจอไว้ แล้วเราไปทำตามกันต่อได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ให้ Nasco เป็นตัวเลือกมือโปรของคุณ หากพบปัญหาเกี่ยวกับสุขภัณฑ์ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เรียกหาเมนเทอร์ Nasco ได้ที่ช่องทางต่างๆ ด้านล่างนี้ได้เลยครับ